ท่านฮากุอินนะ เป็นพระที่ มีชื่อเสียงมากนะที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ คนเคารพนับถือมากจนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านเป็นพระเมื่อสัก300 ปีที่แล้ว วันหนึ่งเนี่ย ลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งก็ มาหาท่าน เราก็บอกว่าเนี่ย มีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือจาก ท่านอาจารย์ พ่อเขาเนี่ยซึ่งเป็น เจ้าของโรงรับจำนำ เอาแต่ทำงาน ตัวลูกชายก็พยายามชักชวนให้มาสนใจธรรมะ มา ภาวนา หรือแม้แต่สวดมนต์ พ่อก็บ่ายเบี่ยงปฏิเสธ บอกว่า ทำงานเยอะนะ ยุ่ง ไม่มีเวลาว่างแม้กระทั่งสวดมนต์ สวดมนต์ ที่จริงก็ไม่ได้ยาวอะไรนะไม่เหมือนบ้านเรานะ สวดเนี่ยก็คือสวดถึงพระอมิตาภพุทธเจ้า ก็ไม่กี่ประโยคนะ ไม่ได้ใช้เวลานานเลย แต่พ่อก็ บ่ายเบี่ยงปฏิเสธ ก็เลยมาปรึกษาท่านฮากุอินนะว่า ทำยังไงจะให้พ่อเนี่ย มาสนใจธรรมะ มา ใส่ใจการสวดมนต์ เพราะตอนนั้นไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ถือว่าเนี่ยการสวดมนต์นี่มันมีอานิสงส์มากนะ สามารถช่วยทำให้ไปอยู่แดนสุขาวดีนะหลังตายได้ ท่านฮากุอินนี่ก็รู้นะว่า บิดาของชายคนนั้นเนี่ย เขาแค่อ้างนะ อ้างว่างานเยอะ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งสวดมนต์ที่จริงมันเป็นแค่ คำแก้ตัว และท่านก็รู้ ด้วยว่าเนี่ย พ่อของชายคนนี้ เป็นคนตนี สนใจแต่เรื่องเงินเรื่องทอง ก็เลย นะ ไปหา พ่อของชายคนนี้แล้วก็บอกนะว่า จะขอจ้างนะ จ้างว่าเนี่ย ถ้าสวดมนต์หนึ่งจบเนี่ย จะให้เงินหนึ่งอีแปะ อันนี้เจ้าของโรงจำนำนะ หูผึ่งเลยนะ เพราะเป็นคนตนีอยู่แล้ว ก็ ตกปากรับคำเลย ได้ แล้วแกก็สวดมนต์นะสวดมนต์ กี่จบก็จดเอาไว้ แล้วก็วันแรกนี่ก็ มา ยื่นเลยนะ มายื่น บอกจำนวนนะว่าวันนี้สวดได้กี่จบ อาจารย์ธนากุอินก็ให้นะ ตามที่สัญญาไว้ สวด100 จบก็ให้ไป100 อีแปะ วันที่สองนี่ แกก็สวดอีกนะคราวนี้สวดมากกว่าเดิม เพราะอยากได้เงิน เสร็จแล้วก็มาบอกท่านอากุอินว่าเนี่ยวันนี้สวดได้100 กว่าจบ ท่านอากุอินก็ให้100 กว่าอีแปะไป ทำงี้ทุกวันนะ จนกระทั่งวันที่7เนี่ยปรากฏว่า ชายคนนั้นเนี่ย เกิด มีสมาธิกับการสวดมนต์มาก เพลินด้วยนะ เลยลืมนับ แล้วก็ ลืมนับไม่เป็นไรนะ ก็วันหลังก็เอาใหม่ แต่คราวนี้เนี่ย พอสวดไปแล้วเนี่ยเกิดมีสมาธิ ได้สัมผัสความสงบในจิตใจมาก ก็เลยสวดใหญ่เลย คราวนี้ไม่สนใจเงินแล้ว ไม่มาเรียกร้องเอาเงินจากท่านฮากุอินอีกต่อไป ก็กลายเป็นว่านับแต่นั้นมาเนี่ยก็กลายเป็นคนที่ ใส่ใจกับการสวดมนต์มาก ไม่ไปหมกมุ่นกับการทำมาหาเงินเหมือนก่อน และภายหลังนี้ก็กลายเป็น อุปถากคนสำคัญนะของท่านฮากุอิน แต่ก่อนนี้งกเงินมากนะ แต่ตอนนี้มีเงินเนี่ยก็ นำมาบริจาคเพื่อ สนับสนุนนะ การเผยแผ่ศาสนา ของท่านฮากุอิน และตัวเองนี่ก็ ขยันสวดมนต์ด้วยนะ เพราะ ได้สัมผัสด้วยตัวเองนะว่าเนี่ย ใจมันสงบนะ โอ้มันมีคุณค่ากว่าเงินเยอะเลย จากคนที่ตนีนะเห็นแก่เงินนะ ตอนนี้ก็เลยกลายมาเป็นคนที่ สนใจการสวดมนต์สนใจศาสนาสนใจธรรมะ ท่านกหากุอินก็ฉลาดนะ ที่จริงเรื่องทำนองนี้เนี่ยมันก็มีคล้ายๆกันนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย ตัวท่านเองนี่ก็เป็นโสดาบันนะ แต่ว่าสอนลูกชายคนหนึ่งไม่ได้ ลูกชายไม่สนใจเลยนะธรรมะเนี่ย ท่านก็เลยจ้างเลยนะ จ้างให้ลูกชายเนี่ยไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ที่เชตวัน ลูกชายก็ไปนะแต่ไม่สนใจไปก็นั่งเหม่อใจลอย แค่เอาตัวไปแต่ใจเนี่ยไม่ได้อยู่ กับการฟังธรรม กลับมาเนี่ยพ่อถามว่าพระเจ้า สอนว่าอะไรแสดงธรรมอะไรตอบไม่ได้ เป็นอย่างนี้อยู่ 2-3 ครั้งเนี่ยสุดท้าย พ่อเลยบอกว่าเนี่ย ถ้าหากว่าจำได้นะว่าพระเจ้าสอนอะไรก็จะให้เงินให้รางวัลเพิ่ม ก็ดีใจนะ ลูกชายดีใจนะก็ คราวนี้ พอไปฟังใหม่เนี่ยตั้งใจฟัง แต่ว่าผู้เจ้านี่ก็ทรงบันดาลนะให้ จำเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องตั้งใจฟังมากขึ้น เจตนาคืออะไรก็คือเพื่อที่จะได้ไปเอาเงินจากพ่อ แต่พอตั้งใจฟังมากขึ้นเนี่ย จิตใจค่อยๆซึมซับนะ น้อมรับเอาธรรมะ บอกว่า เข้าใจธรรมแจ่มแจ้งเลย ตามภาษา ผู้ ปฏิบัติใหม่นะ พอกลับมาเนี่ย แทนที่จะมาขอเงินแบมือขอเงินจากพ่อ พ่อก็ไม่สนใจแล้วพ่อก็เลยถามว่าเอาทำไมวันนี้ไม่มาเอาเงิน ลูกชายก็บอกว่าเนี่ย ไม่เอาละเพราะว่า ซาบซึ้งนะกับธรรมะมาก แล้วก็ขอบอกขอบคุณพ่อนะที่ได้มาทำให้ตัวเองได้ มาเห็นธรรมะ จากเดิมเนี่ยนะ ไปฟังธรรมเพราะอยากจะได้เงิน แต่สุดท้ายนี่ก็ไม่สนใจเงินแล้ว ทีนี้เนี่ยก็ สนใจปฏิบัติ สนใจฟังธรรมะอย่างจริงจัง อันนี้ก็เรียกว่า เป็นเพราะตัณหานะหรือความอยากเนี่ย มันเป็นสะพานที่พาไปสู่ธรรมะได้ ท่านฮากุอินนี่ก็เช่นเดียวกับอนาถบิณฑิกะใช้เงิน จะเรียกว่าจ้างก็ได้ แต่ว่า พอ ผู้ถูกจ้างเนี่ยนะ ได้ รับ ได้ลิ้มรสชาติของธรรมะ ทั้งจากการ สวดมนต์ แล้วก็จากการฟังธรรมนะ ก็เกิดความซาบซึ้งนะแล้วก็รู้เลยว่า ไอ้เงินนี่มัน ไม่สำคัญเท่าไหร่ ไอ้ตัณหาหรือความอยาก ที่เคยมีมันก็ลดน้อยถอยลง ที่จริงพระเจ้าเนี่ยก็ ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะ กับ ลูกพี่ลูกน้องนะคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่านันทะ นันทะนี่ก็ เป็นเจ้าชายนะในตระกูลสักยวงศ์ ตอนที่พระเจ้า ตรัสรู้ธรรมใหม่ๆเนี่ยนะ ในเวลาต่อมาพระองค์ก็เสด็จกลับ นะไปเมืองกบิลพัสนะ แล้วก็ไปโปรดพระประยุรญาติ ก็ช่วงนั้นเองเนี่ย เจ้าชายนันทะเนี่ย ก็ แต่งงานนะ กับ หญิงสาวคนหนึ่ง ก็ในวันแต่งงานเนี่ยนะก็มีการนิมนต์ อาราธนาพระเจ้าเนี่ยไปรับบิณฑบาต พระองค์เนี่ยพอเสด็จภัตกิจแล้วเนี่ยก็ให้นันทะเนี่ย ถือบาตรตามพระองค์ไป เจ้าชายนันทะเนี่ย ทีแรกก็นึกว่าพระองค์จะรับบาตรคืนไปเมื่อถึงประตูพระราชวัง แต่ปรากฏว่า พอถึงประตูพระราชวังแล้วเนี่ย ก็ยังให้เจ้าชายนันทะถือบาตรต่อทั้งที่ พิธีแต่งงานนี่นะกำลังจะเริ่ม พระนันทะนี่ก็เจ้าชายนันทะนี่ก็ร้อนใจนะ แต่ว่า เกรงใจพระพุทธเจ้านะไม่กล้า ยื่นบาตรถวายพระองค์นะก็เลยต้องเดิน ถือบาตรตามพระองค์ไปจนถึงนิโครธาราม ไปถึงกุฏิของพระเจ้าเนี่ยคันธกุฎีเนี่ยพระองค์ก็ ยังไม่รับบาตรนะ และสุดท้ายนี่พระองค์ก็ตรัสกับ เจ้าชายนันทะว่า เธอจงมาบรรพชาเถิด กำลังจะแต่งงานอยู่เรามาล่อแล้วนะแต่ว่าพอ พระเจ้าตรัสอย่างนี้เข้าก็ ด้วยความยำเกรงนะ ไม่กล้าปฏิเสธก็เลย ยอมนะบวช โกนหัว ห่มจีวร ก็เป็นว่าไม่ได้แต่งงานนะ แต่ว่าใจนี่ก็นึกถึง นางชนบทกัลยาณีอยู่ตลอดเวลา พระเจ้าเนี่ยพาเสด็จไปตามที่ต่างๆรวมทั้งพากลับไปเชตวันนะ พระนันทะก็ยังนึกถึง คู่รักของตัวนะ ไม่เป็นอันนะ ปฏิบัติเลย วันนี้พระเจ้าทำยังไงนะพระเจ้าก็เลย สร้างนิมิตนะให้พระนันทานี่เห็นเทวดา บนสวรรค์ชั้นต่างๆ เทพธิดาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละรูปนี่สวยงามหยดย้อย สวยกว่านางชนบทกัลยาณีซึ่งเป็นคู่หมั้นนะของ พระนันทาสิงห์นะ เกิดความอยากได้ขึ้นมานะ เกิดความหลงไหลนะในเทพธิดาเหล่านั้น พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ยถ้าอยากได้เทพธิดา เหล่านี้นะ ไม่ยากหรอกนะก็ให้ ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ แล้วอยากจะได้เทพธิดาคนไหนก็ จะไม่ผิดหวัง ด้วยความอยากนะ พระนันทาเนี่ยก็เลย อยากได้เทพธิดาก็เลยตั้งใจปฏิบัติ นะ เจริญสมาธิภาวนา บอกว่าเพื่อนพระด้วยกันพอรู้เนี่ยนะก็พูดจา เข้าหู พระนันทาว่าเนี่ยรับจ้างบวชบ้างละ หรือบำเพ็ญพรหมจรรย์เพื่อ อยากได้เทพธิดาบ้างละ พระนันทานี่เกิดความอับอายขึ้นมานะ ทำไงนะก็ อยากกันนั่นเลยนะเรา หลีกเล่นไปทำความเพียรให้จริงจังดีกว่า โอ้โหในที่สุดนะก็ได้บรรลุอรหัตผลเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเทพธิดา ไม่สนใจแล้ว เพราะว่าท่านไปพ้นแล้ว อันนี้ก็เรียกว่า ละตัณหาได้เนี่ยก็เพราะว่ามีตัณหาเป็น แรงจูงใจนะในตอนเริ่มต้น ก็คล้ายๆกับสองกรณีนะ จากคนที่เห็นแก่เงินนะ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าของโรงจำนำหรือว่าลูกชายอนาถบิณฑิกเศรษฐี มาสวดมนต์ก็เพราะอยากได้เงินฟังธรรมก็เพราะอยากได้รางวัลจากพ่อ แต่สุดท้ายนี่ก็ ไม่สนใจเงินทองแล้ว พอได้เข้าถึงธรรมะ ได้เข้าถึงอานิสงส์ของธรรมที่ประเสริฐกว่าเงินทองมาก พระนันทะก็เหมือนกันนะ ทำความเพียรก็เพราะอยากได้ เทพธิดา แต่สุดท้ายนี่ก็ บรรลุธรรม ความเรียกว่าตัณหาที่ เป็นแรงจูงใจให้ทำความเพียรหรือประพฤติพรหมจรรย์ก็ หมดสิ้นไป ในตัวอย่างที่ว่ามันเนี่ยมันก็ชี้เห็นนะว่าตัณหามันก็ มีประโยชน์เหมือนกันนะ ที่จริงเนี่ยทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่ารู้จักใช้ นะ ความทุกข์ก็มีประโยชน์นะ กิเลสก็มีประโยชน์ นะ ถ้าว่า รู้จักใช้ครูบาอาจารย์ท่านก็ฉลาดนะ หลายท่านก็ ใช้ตัณหาเนี่ยเพื่อจูง ให้ ใครบางคนเนี่ยนะ หันมาสนใจธรรมะ จนกระทั่ง สามารถที่จะ บรรเทาหรือว่า ขจัดตัณหาให้หมดสิ้นไปได้ ที่จริงเนี่ยเราไม่ต้องรอให้ครูบาอาจารย์นะมาล่อหรือมาชวนเรานะโดย เอาตัณหามาล่อนะ ในฐานะที่เราเป็นปุถุชนเนี่ยมันก็ต้องมี กิเลสมีตัณหา นะ มีมานะมีทิฏฐิ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าใช้ให้เป็นเนี่ย มันก็ สามารถจะช่วยเราได้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราถูกมันใช้มากกว่าถูกมันใช้เพื่อ สนองกิเลส นะ เพื่อเสริมสร้างความ ยิ่งใหญ่ให้กับตัวตน อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะตัว อกุศล อารมณ์อกุศลเนี่ยเช่นความโกรธ ความเศร้าเนี่ย มัน มีความสามารถในการบงการจิตใจของเราได้มากทีเดียว เพื่อ เสริมสร้างความยิ่งใหญ่ของมันใช้เราให้กลายเป็นองครักษ์พิทักษ์มันเลยก็มี หรือเป็นบ่อยๆตัณหาก็เหมือนกันนะถ้ามันคลองจิตคลองใจเมื่อไหร่เราก็เสียผู้เสียคน แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักใช้มันเนี่ยนะมันก็สามารถจะ พาเราเนี่ยเข้าสู่ธรรมะได้ หรือเข้าสู่นะ คุณธรรมเบื้องสูงได้ อย่างเช่นนะเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยบางที เราตั้งใจนะว่าเราจะเจริญสติทำสมาธิหรือสวดมนต์จะเป็นประจำ แต่ว่า บ่อยครั้งก็ทำไม่ได้นะเพราะมันห่วงหรือนึกถึง นะความสุขสนุกสนานที่เคยมี เช่นการดูหนังฟังเพลงการได้เล่นโซเชียลมีเดียทางโทรศัพท์ ถ้าเราปล่อยให้ตัณหาหรือความอยากมันคลองใจแล้วก็ ไม่เป็นอันทำอะไรนะไอ้การจะภาวนาที่เราตั้งใจไว้ก็เลยเป็นอันทำไม่ได้ แต่ถ้าเราตั้งกติกากับตัวเองว่าเนี่ย วันไหนไม่ทำตามที่ ตั้งใจไว้นะเช่นวันไหนเนี่ยไม่ เจริญสติไม่ทำสมาธิ นะหรือไม่สวดมนต์หรือไม่ฟังธรรม จำนวนเวลาเท่านั้นเท่านี้นะ เราก็จะไม่ดูหนังเราก็จะไม่ เล่นโซเชียลมีเดียเราจะไม่จับโทรศัพท์มือถือเลย พอตั้งกติกาตัวเองแบบนี้นะ ไอ้ความอยากนะที่อยากจะดูหนังฟังเพลง อยากจะดูหนังซีรีส์อยากจะเล่นโซเชียลมีเดียซึ่งมันก็เป็นตัณหานะ ไอ้ความอยากแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยต้องภาวนา ต้องนั่งสมาธิ เพื่อได้นะ ดูหนังฟังเพลงตามที่ต้องการตามที่ตั้งกติกาไว้กับตัวเอง อันนี้ก็เรียกว่าใช้ตัณหานะเพื่อ เป็นเงื่อนไขนะในการที่ทำให้เราเนี่ย ภาวนา ได้อย่าง ต่อเนื่องเป็นประจำ เรียกว่าภาวนาเพราะ อยากจะดูหนังนะ ถ้าวันไหนไม่ภาวนาก็ไม่ได้ดูหนัง ถ้าอยากดูหนังอยากฟังเพลง ก็ต้อง ภาวนาต้องสวดมนต์ อันนี้พอทำไปทำไปเนี่ยนะ ถ้าทำถูกนะ อานิสงส์ของการภาวนาเนี่ยไม่ทำให้ สุดท้ายเนี่ย ไม่สนใจเลยนะให้หนังหรือเพลงเนี่ย เพราะว่า มัน ให้ความสุขเนี่ย ไม่เท่า การภาวนา เพราะพอภาวนาถูกนะ ภาวนาต่อเนื่องเนี่ยนะ เจริญสติเป็นประจำเนี่ย มันจะเกิดความสงบนะ ความสงบในใจเนี่ยว่ามันประเสริฐนะ มันประณีตนะกว่า ความสุขจากการดูหนังฟังเพลงนะหลายเท่าทีเดียว แต่คนเราจะถึง ภาวะเช่นนั้นได้เนี่ยบางทีก็ต้องอาศัย ตัณหาเป็นตัวล่อนะ ที่จริงไม่ใช่เฉพาะแต่ตัณหาอย่างเดียวนะตัวมานะหรืออัตตานี่ก็เหมือนกันนะ ถ้า ใช้ให้เป็นเนี่ยมันก็เป็นตัวส่งเสริมการปฏิบัติได้ อย่างพระนันทาเนี่ย ที่ท่านหันมา สนใจทำความเพียรอย่างจริงจังเนี่ยเพราะว่า ท่านถูกเพื่อนพระด้วยกันเนี่ย หยอกล้อ ค่อนแคะนะว่าเนี่ย รับจ้างภาวนารับจ้างบวชหรือว่าประพฤติพรหมจรรย์เพราะหวังเทพธิดา รู้สึกเสียหน้านะเกิด สิ่งที่เราขัตติยมานะนะ มานะเนี่ยมัน เป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะ ซึ่ง อาการของมันคือความรู้สึกเสียหน้า เวลาเรารู้สึกเสียหน้าเมื่อไหร่นะอันนี้แหละเนี่ยมานะแหละ เพราะนันทาก็มีอาการแบบนี้นะ รู้สึกเสียหน้าขึ้นมา ไอ้ตัวนี้แหละคืออัตตานี่ มันถูกกระทบ ก็เลย เกิดความตั้งใจว่า ฉันจะให้ใครมา ดูหมิ่นเหยียดหยามฉันไม่ได้ต่อไปแล้ว ฉันจะมา ภาวนาอย่างจริงจังสักที บางครั้งคนเราก็ต้องใช้ไอ้ตัวมานะหรือตัวอัตตานะเป็น ตัวกระตุ้นให้ทำความเพียรนะ เช่นนะบางทีเราเห็น คนแก่หรือเด็กเนี่ย เขาปฏิบัติจริงจังมากเลย แต่เราเนี่ยมัน กลับ เกียจคร้านนะไม่เอาจริงเอาจัง เห็นเขาทำความเพียรแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเรามัน แข็งแรงกว่าเขา นะ และจะแพ้เขาได้ยังไง พอคิดแบบนี้เข้านะมันเกิดนะมานะขึ้นมา กระตุ้นให้เกิดความเพียรเกิดความพยายาม แล้วคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีความเพียรพยายามเพราะอาศัยมานะเป็นตัวผลักดัน เราก็เลยเข้าใจว่ามานะแปลว่าพยายามนะแต่ที่จริงมานะมันไม่ใช่แปลว่าพยายามนะ แต่มันสามารถจะกระตุ้นให้เกิดความเพียรได้ เห็นเขาทำได้ ดีกว่าเรา เราจะงอมืองอเท้าได้อย่างไรนะเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นคนแก่ ให้เราหนุ่มฉกรรจ์เนี่ย เขาเป็นเด็กกว่า นะ เขายังปฏิบัติได้ทั้งคืนนะให้เรานี่จะมา หย่อแย่หย่อแย่ 2-3 ทุ่มจะเลิกแล้ว ไม่ได้นะ เราต้องทำให้ไม่ด้อยไปกับเขา อันนี้เรียกว่า อาศัยตัวมานะเนี่ยหรืออัตตาเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้เกิดความเพียร หลายคนก็ใช้ตัวเนี่ยนะ กระตุ้นให้เกิดความตั้งใจในการทำความเพียรจนกระทั่ง สามารถจะรู้ทันตัวอัตตา เพราะเราพอเราเจริญสติอยู่เป็นประจำอยู่บ่อยๆมันก็จะเห็นนะ เห็นตัวกิเลสเห็นตัวอัตตามันโผล่หน้าขึ้นมาหรือมันชูคอ แล้วก็ไม่ยอมที่จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของตัวอัตตาหรือมานะนั้น อันนี้เพราะว่า มีสติ เป็นตาในที่ทำให้ รู้เท่าทันอัตตา แต่เดิมเนี่ย นะ ปฏิบัติก็เพราะแรงผลักของอัตตาแต่ว่าพอปฏิบัติไปเนี่ย ก็รู้วิธีที่จะเอาชนะอัตตาได้ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ ที่ทำความดีเพราะอะไรนะเพราะว่าไม่อยากหรือไม่ยอมหรือไม่กล้า ให้คนเนี่ยมาดูถูก ไม่อยากให้ใครมาเหยียดหยามนะว่าเป็นคนที่ไม่เอาไหน เป็นคนที่ เอาดีไม่ได้ ที่รักษาศีลห้าเพราะว่า ถ้าเกิดผิดศีลขึ้นมาเนี่ยก็จะถูกคนต่อว่าด่าทอ ไม่อยากเสียหน้าไม่อยากให้ใครมา พูดจาว่ากล่าวแบบนั้นก็เลย ตั้งใจรักษาศีล นะ หรือว่าเป็นเพราะอยากจะเป็นคนดีอยากจะมีความสุข นะก็เลยหมั่นทำบุญให้ทาน นะ ไอ้ความที่อยากเป็นคนดีอยาก เป็น คนใจบุญเนี่ยนะ อันนี้มันก็ ทำไปด้วยความยึดมั่นในตัวกู นะ อยากจะให้คนชมอยากจะให้คนสรรเสริญนะก็เลย พยายามทำดีพยายามขยัน แต่พอทำไปทำไปนะ จิตพัฒนามากขึ้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะ เอาชนะ อัตตาได้ นะอันนี้เรียกว่า รู้จักใช้อัตตารู้จักใช้มานะให้เป็นประโยชน์ นะที่เรามาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยก็เพราะว่า มันยังมีความสำคัญมั่นหมายในตัวกู กันทั้งนั้นแหละ อยากให้ฉันมีความสุขอยากจะให้ฉัน เป็นคนที่สงบเยือกเย็น นะ มันยังมีความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นฉันเป็นฉันอยู่ แต่ว่าพอปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ย มันต้องก้าวไปถึงขั้นที่เรียกว่ารู้ทันนะ ในความยึดมั่นใน ตัวกูของกูเนี่ย แล้วก็ไม่ปล่อยให้มันเข้ามาคลองใจ ถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยก็เรียกว่า สามารถที่จะ อยู่เหนือ อำนาจของตัวกูได้ หรือถึงแม้ว่ามันจะยังคลองจิตคลองใจเราอยู่ เพราะว่าการที่จะละ มานะอย่างสิ้นเชิงนี่ นะ โอ้มันมีแต่ พระอรหันต์ที่เท่านั้นที่จะทำได้นะ แม้กระทั่งพระอนาคามีก็ยังมีมานะอยู่เพียงแต่น้อยมากเบาบางมาก แล้วปุถุชนอย่างเราเนี่ย แน่นอนนะก็ต้องมีเยอะ แต่ว่า ถ้าเรา รู้จักใช้มันเอามันมาใช้เพื่อส่งเสริม ให้เกิดความเข้าใจในธรรม ใช้มานะเพื่อละมานะใช้อัตตาเพื่อละอัตตานี่มันทำได้นะ เช่นเดียวกันใช้ตัณหาเพื่อละตัณหา อันนี้เป็นเรื่องของอุบายนะ ซึ่งเราต้องมีแต่เป็นอุบาย ที่ไม่ใช่กโลบายนะแต่เป็นอุบายโกศล คือการรู้จักใช้อุบายเพื่อที่เอาชนะกิเลส แต่ที่มันยังมีอยู่ในใจเรายัง กำจัดมันไม่หมดก็ต้องรู้จักใช้มัน อย่าให้มันใช้เรา เท่านี้แหละนะ ด้วยวิธีนี้แหละนะจึงจะเจริญก้าวหน้าในทางธรรมได้ คำนี้พุทธนี้นะ